สัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลปกติแล้วนะครับ NFL กำลังจะได้บทสรุปกัน แต่มีถึง 20 ทีมที่มาเอี่ยวกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องชี้ชะตาว่าใครจะเข้าเพลย์ออฟกันบ้าง ดูคู่ไหน ดูยังไง ทีมไหนลุ้นแบบไหน วันนี้เราจะ guideline ให้ได้ชมกันแล้วครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวช่องเข้าสู่ Tocktum Pansit Talk ที่จะพาคุณไปเจาะเกาะอกกับเรื่องกีฬามากมายและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ใหญ่ inside offside หรือ ringside เพราะทุกเรื่องมีมุมคิดทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เรามาเปิดหูและดูด้วยใจไปพร้อมกันนะครับ คุณอยู่กับผมครับ Tocktum Pansit วิชยคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นหู ดูแลคุณเองครับ สวัสดีครับพี่สุเมธ
สวัสดีปีใหม่ครับตั้มสวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับอุ้ย
อ่า <laughs>
ปีใหม่แล้วผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ใช่แล้ว
ขอให้ปีใหม่ปีนี้นะครับขออนุญาตอวยพรนะครับขอให้ปีใหม่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ แข็งแรงแข็งแกร่งทั้งกายใจเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับนึกสิ่งใดเจอเรื่องไหนก็ขอให้ยิ้มกว้างยิ้มง่ายยิ้มผ่านสบายได้เลยนะครับ เอาละครับพี่สุเมธครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
NFL ตอนนี้เดินทางมาถึงสัปดาห์สุดท้ายของ Regular Season แล้วพี่สุเมธโอ้โหอะไรมันจะยุ่งเหยิงขนาดนั้นมีหลายต่อหลายทีมเหลือเกินที่มาเกี่ยวดองหนองยุ่งกันเพื่อลุ้นจัดอันดับให้เสร็จสรรพในการเล่น
ครับ
Wild Card แล้วก็ Play-off ทั้งหมดครับพี่สุเมธครับ
ใช่ครับก็ต้องถือว่าในสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยแต่ละคู่ที่แข่งขันกันไปทั้งหมดเนี่ย16คู่เนี่ยยังมีคู่ที่ได้ลุ้นเนี่ยระดับ10คู่ขึ้นไป
เดี๋ยวใน EP นี้เนี่ยเราจะดูกันว่าแต่ละสายเนี่ยดูคู่ไหนเพื่อลุ้นคู่ไหนกันบ้างนะครับจะได้ไม่งงกันมากนะครับดีไหมพี่สุเมธแล้วเดี๋ยว
อ่าฮะ
EP หน้าเราค่อยไปพรีวิวว่าคู่ไหนสำคัญสุดๆที่คุณจะต้องจับตามอง
ดีครับ ได้เลยโอเคตามนั้นแหละครับ
แต่ก่อนอื่นนะครับในช่วงเริ่มต้นเนี่ยพี่สุเมธบอกว่าไม่ได้เดี๋ยวมันจะช้าไปกว่านี้ สุเมธบิ๊กเพลย์ขอโยกอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมาเปิดรายการกันใน EP นี้กับ play ที่ทำให้ใครหลายคนงงเหลือเกิน play ที่งงกันว่าตกลงมันผิดกติกาอย่างไรวะกับ play นี้เรื่องราวระหว่าง Dallas Cowboys กับ Detroit Lions
Lineman comes in. Play action. End zone. There it is! Unbelievable! The 2-point try is good. So the call is an illegal touch.
พี่สุเมธเล่าให้ฟังทีครับว่า
ครับ
play นี้เนี่ยมันผิดกติกายังไงครับพี่สุเมธแล้วใครเป็นคนผิดกติกาครับ
กติกาของ NFL เนี่ยพวกแนวเนี่ย รับบอลไม่ได้
ครับ
ยกเว้นแต่ว่าจะมีการบอกกรรมการก่อนว่าผู้เล่นแนวเนี่ยจะเป็นคนที่รับบอล ซึ่งกติกาที่ผิด
อืม อืมอืม
แล้วโดนโยนธงเนี่ยเขาเรียกกันว่า eligible touching ก็คือคนที่ไม่มีสิทธิ์รับบอลเนี่ยมารับบอลแล้วถามว่าเอ้า
อืม ครับ
แล้วแบบนี้เนี่ย ทาง Lions เนี่ยมีการแจ้งให้กับทางกรรมการให้รู้ก่อนหรือเปล่า
ครับ
มันเป็นประเด็นตรงนี้แหละว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดมีการแจ้งแล้วมันผิดยังไงล่ะมันถึงได้มีการโวยวายกันหลังเกมว่าหรือว่าหลัง
อ๋อ ครับ อืม
play นี้เกิดขึ้นว่าอ้าวดีใจเกอร์นี่ว่าคิดว่าจะชนะแล้วกลายเป็นแพ้
อืม
ตรงนี้แหละมันก็เลยมาถึงคำถามที่2บอกว่าแล้วใครเป็นคนผิด
อา ก่อนจะไปคำถามที่2เราสรุปกันก่อนนะครับว่าตรงนี้เนี่ยคนที่รับบอลได้เนี่ยนะครับเผอิญเป็นหนึ่งในแนวแนวคือตำแหน่งตรงไหนไอ้ตำแหน่งที่แบบดึงบอลขึ้นมาแล้วมันต้องวิ่งชนกับฝั่งตรงข้ามอะนะครับคือแนวตรงนั้นเนี่ยตามกติกาแล้วไม่ว่าจะ
ครับ
play ไหนก็ตามนะครับพวกเขาไม่มีสิทธิ์รับบอลเว้นเสียจากว่าถ้าจะรับได้เนี่ยนะครับถ้าจะรับได้จะต้องแจ้งกรรมการก่อนจะต้องระบุก่อนว่าไอ้เบอร์นี้นะจะรับบอล มีโอกาสจะรับบอลซึ่งตามที่แจ้งไป รับหรือไม่รับก็ได้แต่มึงต้องแจ้งก่อน
แล้วการที่บอกกรรมการเนี่ยไม่ใช่บอกกรรมการอย่างเดียวนะครับจะต้องบอกกับทีมรับแล้วจะต้องประกาศออกมาให้ท่านผู้ชมที่อยู่ในสนามเนี่ยรับรู้ด้วยว่าเนี่ยเบอร์เนี้ยจะเป็นคนรับ
อืม อ๋อ เฮ้ยทำไมเรื่องใหญ่จังเลยอะ <laughs>
คือเอ้าเพราะอย่างนั้นเนี่ยกลายเป็นทีมรับเสียเปรียบสิอยู่ๆไปบอกแค่กรรมการก็รู้กันเองแล้วอยู่ๆแบบเนี้ยทำให้ทีมรับเนี่ย
ครับ อืม
ตั้งรับไม่ถูกว่าตกลงเอาไอ้หมอนี่ปกติรับบอลไม่ได้อยู่ๆมารับบอลได้ยังไงอ่ะ เพราะฉะนั้นตามกฎจะต้องบอกด้วยว่าจะต้องเป็นเบอร์ไหนที่จะรับมีสิทธิ์รับที่จะมีสิทธิ์รับแต่จะรับไม่รับไม่เป็นไร
อ๋อครับ อืม ครับ ตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดมันเป็น
ครับ
mistake จากใครวิสุทธิ์ตกลงเขาสรุปว่ายังไงครับ
คืออย่างนี้หลังเกมเนี่ยมันก็เป็นข้อถกเถียงกันเยอะมากนะเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้ คราวนี้มันก็มีภาพฟ้องออกมาแต่เป็นแค่ภาพนะ
ครับ
ไม่ได้ยินเสียงว่ามีการพูดคุยยังไงคือมันจะมีภาพก็คือทางหมายเลข58กับหมายเลข68
อา
58ของ Lions ก็คือเป็นซูกับทางเทเลอร์เดกเกอร์เจ้าปัญหาแหละหมายเลข68คนที่รับบอลนี่แหละเดินไปหากรรมการก็คือแบรด อเลน แต่เราไม่รู้นะคุยอะไรกันและสักพักหนึ่งก็มีหมายเลข70ก็คือแดนสกิปเปอร์ก็เดินตามเข้ามาหากรรมการ
ครับ อืม อืม
เสร็จแล้วกรรมการก็ไม่รู้ว่าได้ยินไม่ได้ยินหรืออะไรก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้ยินเสียงเขาพูดอะไรกันกรรมการก็เดินไปแจ้งให้กับทางทีมรับของคาวบอยแล้วก็บอก
ครับ อืม ครับ อืม
ประกาศออกมาว่าหมายเลข70แดนสกิปเปอร์จะมีสิทธิ์รับบอล แต่ปรากฏว่าคน
อ้าวก็คนละคนน่ะสิ
แต่ใช่แต่ปัญหาคือไอ้คนรับบอลจริงคือ68คือเด็กเกอร์
ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาของการโยนธงว่าอ้าว
อ๋อ
ไอ้คนรับไม่ใช่คนที่กรรมการประกาศ
ถูกไหม
คือมันมี2กรณีมี2กรณีเลยตั้มคืออันดับแรกเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่ว่าผู้เล่นเนี่ย ไปบอกกรรมการชัดเจนหรือเปล่า
อา
ว่าใครจะเป็นคนรับ
ครับ
อันดับที่อย่างที่2ก็คือกรรมการเบลอหรือเปล่าจำหมายเลขผิดหรือเปล่าปรากฏว่าเขาบอก68แต่ไปประกาศ70หรือเปล่าเพราะเราเคยเห็นแบบนี้บ่อยมากเลยนะที่กรรมการเวลาที่ผู้เล่นอาจจะเป็นเสียโทษ
อืม อืม เออ ครับ
holding หรือแล้วแต่ปรากฏว่าประกาศเบอร์ที่ไม่ใช่เป็นคนทำโทษหมายถึงว่าไม่ได้เป็นคนที่เสียโทษ
ครับ อืม
มันก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันก็เลยเป็นปัญหาว่าเอ๊ะแล้วตกลงเนี่ยใครผิดกันแน่เพราะเราไม่ได้ยินเสียงไงเราเห็นแค่ภาพว่ามีการเดินเข้าไปหาแต่บอกเบอร์ถูกไหมก็ไม่รู้
โอ้ ครับ อืม ครับ
แล้วก็กรรมการเบลอหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือกรรมการประกาศว่าหมายเลข70เป็นคนรับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่
ครับ อืม นะครับผมเอาล่ะก็สรุปไม่ได้เหมือนกันแต่เหตุการณ์มันก็ออกมาแบบนี้นะครับด่ากันยับเลยครับคนเสียตังค์มีทั่วโลก
อืม อะฮะ <laughs>
<laughs> และนี่ก็คือสุเมธบิ๊กเพลย์ครับเอาละครับผ่านกันไปแล้วนะครับกับสุเมธบิ๊กเพลย์นะครับมาตอนนี้เข้าเรื่องกันดีกว่าครับพี่สุเมธครับกับเหตุการณ์ที่เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่18ถามพี่สุเมธก่อนปีนี้เนี่ยตอนที่ดูตอนที่บรรยายมาตลอดเนี่ยคิดไหมพี่สุเมธว่าแบบมันจะสูสีขนาดว่าสัปดาห์สุดท้ายมันยังแบบอีลุงตุงนังยังมีทีมมาเกี่ยวดองหนองยุ่งเพื่อแย่งสิทธิ์ในการเข้าสู่รอบเพลย์ออฟกันเยอะขนาดนี้ครับพี่สุเมธครับ
ครับ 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 คือตั้งแต่ตอนช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยถ้าถามตามตรงพี่ก็บอกว่า ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
ครับ
แต่ปีนี้ต้องถือว่าพิเศษในแง่ที่ว่าคือ16 คู่เนี่ยนะเท่าที่พี่ดูเนี่ยมีคู่ที่แบบไม่มีความหมายจริงๆเนี่ยอยู่แค่ประมาณสัก
ครับ
3-4 คู่อะนอกนั้นเนี่ยที่เหลือเนี่ย10กว่าคู่ขึ้นไปเนี่ยประมาณ 12-13 คู่เนี่ย
ใช่ คู่ประกอบเวลา
มีผลทั้งนั้นเลยอะอืม
นะครับ ดังนั้นเราไปกันทีละสายแล้วกันนะครับพี่สุเมธขอเริ่มต้นตามตัวหนังสือนะฮะนั่นก็คือตัว A ก่อนนะครับ AFC ณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับทีมที่เข้าสู่รอบ
ครับ
Play-off แล้วนะครับก็จะมีอย่าง
อืม
Baltimore Ravens ซีด1นะพร้อมน่าจะการันตีตำแหน่ง
ครับ
MVP ไปเลยไหม <chuckles> จากฟอร์มที่โอ้โห
<laughs>
เป็น perfect rating อีกแล้วนะครับในการขว้างของ
อะฮะ
Lamar Jackson
ลามาแจ็กสันครับ
ใช่เขาบอกว่าพอฟอร์มแบบนี้เนี่ยแทบจะการันตีไปเลยว่าคุณน่าจะเป็น MVP ได้แล้วนะครับทีมที่เข้ารอบต่อมานะครับนั่นก็คือMiami Dolphins นะครับ 11-5 ขณะที่
อืม
Cleveland Browns สร้างประวัติศาสตร์มากมายนะครับก็ประวัติศาสตร์บ้าบอของแม่งอะ <chuckles> 4 quarterback เข้ารอบสุดท้ายไอ้ห่าเอ๊ย
<laughs>
นะครับ Cleveland Browns ก็เข้าแล้วเช่นกันอีกหนึ่งทีมที่เข้าแล้วนะครับนั่นก็คือในฐานะของแชมป์ดิวิชั่นก็คือทางด้านของ
อะฮะ
Kansas City Chiefs
เพื่อความเข้าใจง่ายๆทบทวนเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับว่าในแต่ละสายเนี่ยเขาจะเอาทั้งหมดเนี่ย7ทีมก็คือแชมป์กลุ่ม4แชมป์กลุ่มเนี่ยก็จะจัดอันดับ1
ครับ อือฮึ
2 3 4แล้วที่เหลือทีมที่มีผลงานดีที่สุดอีก3ทีมเนี่ยอันเนี้ยคละ
ครับ
โดยที่ไม่ สนใจเรื่องของกลุ่มแล้วเอาที่ดีที่สุดอีก3ทีมเข้าไปนั่นก็หมายถึงอย่างที่ตั้มพูดเมื่อสักครู่อะตอนเนี้ยแชมป์กลุ่มอะได้เรียบร้อยแล้วแน่ๆเนี่ยก็คือ2แชมป์กลุ่มก็คือในกลุ่มเหนือ
ครับ อืม ครับ
Ravens เป็นซีด1ด้วยและเป็นแชมป์กลุ่มด้วยแล้วอีกทีมหนึ่งที่เป็นแชมป์กลุ่มแน่ๆแล้วก็คือทีม
อืม ครับ
Kansas City Chiefs เป็นแชมป์
ครับ
กลุ่มของทาง AFC ตะวันตก
ครับ
แต่ไมอามี่แม้ว่าจะเข้ารอบแล้วนะครับ แล้วก็แจ็คสันวิลที่แม้ว่าตอนนี้จะอยู่ในพื้นที่ในฐานะทีมที่นำกลุ่ม แต่ยังไม่การันตีนะว่าจะได้แชมป์กลุ่มหรือเปล่า แต่เข้ารอบไปเรียบร้อยแล้ว โดยสรุปก็คือว่าเข้ารอบแน่ๆ
ครับ
อย่างที่ตั้มพูดเมื่อสักครู่เนี่ยคือ 4 ทีม มันก็เหลืออีกแค่
อืม
3 ใบกับการช่วงชิงกันอีกประมาณ 5 ทีมอย่างที่ว่านะครับ
ในกรณีที่คุณเข้าเป็นแชมป์กลุ่มนะครับต่อให้คุณเจอทีม Wild Card ที่อันดับดีกว่า นะครับต่อให้ทีมคุณเจอทีม
ครับ
Wild Card ที่อันดับดีกว่าเนี่ยคุณก็จะเป็นเจ้าบ้านถูกไหมครับ
ใช่ครับ คือต้องบอกอย่างนี้ คือถ้าเกิดทีม Wild Card เนี่ยมีผลงานชนะ
ครับ
แพ้เนี่ยดีกว่าทีมแชมป์กลุ่มยกตัวอย่างง่ายๆ
อืม
อย่าง จากัวเนี่ยแนวโน้มเนี่ยเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ผลงานการแพ้ชนะเนี่ยแย่กว่าคลีฟแลนด์บราวน์
ครับ อืม
สมมุติถ้าเกิดตามสูตรก็คือว่าอันดับ 4 ซึ่งก็คือแชมป์กลุ่มที่มีผลงานแย่สุดเนี่ยอันดับที่ 4 จะต้องเจอกับทีมอันดับที่ 5 นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเกิดจากัวต่อให้ชนะในสัปดาห์นี้นะก็คือกลายเป็นชนะ
ครับ
10 แพ้ 7 คลีฟแลนด์บราวน์ชนะในสัปดาห์นี้เหมือนกันจะเป็น
อืม
12-5แต่
ครับ
เนื่องจากความเป็นแชมป์กลุ่มของจากัวเนี่ยจากัวจะเล่นในบ้านนะคลีฟแลนด์บราวน์แม้มีผลงานแพ้ชนะดีกว่าแต่ต้องเป็นทีมเยือน
อืม ครับ ครับดังนั้นมันจะเป็นอย่างงี้ไปทุกรอบเลยไหมครับ
ครับ คือเอาอย่างนี้คือการที่ไปในรอบถัดไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะอยู่ที่4แล้วก็คืออันดับ
อ๋อโอเค
จะดูที่อันดับ
จะดูที่อันดับแล้ว ครับอันดับที่เอามาเรียงกัน1
ใช่ครับ
2 3 4 5ใน AFC ถูกไหม
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นก็ได้
ก็คือพูดง่ายๆว่าทีมที่เหลือทั้งหมดเนี่ยทีมที่มีผลงานดีสุดจะเจอทีมที่แย่ที่สุด
ครับ อาโอเค นะครับผมอะเป็นแบบนี้นะครับแฟนๆ NFL จะได้ไม่งงกันนะครับอะพี่สุเมธงั้นเราจะไปดูที่ทีมไหนกันดีกับตั๋วอีก3ใบที่เหลือกับทีมอีก5ทีม
ตอนนี้เนี่ยนะ Buffalo Bills เนี่ยเรายกไว้ก่อนแล้วกันเพราะ Buffalo Bills เนี่ย
ครับ
เข้ารอบค่อนข้างแน่เพียงแต่ว่ามันจะมีจุดเพียงแค่กำลังลุ้นการเป็นแชมป์กลุ่มกับไมอามี่
อือฮึ ครับ
มันก็จะเหลืออยู่แค่อีก2ที่
อือฮึ
ก็คือแชมป์ในกลุ่มของทาง AFC ใต้ซึ่งก็จะมีจากัวจะมีโคลท์แล้วก็จะมีเท็กซันส์ซึ่งทั้ง3ทีมเนี้ยยังมีลุ้นที่จะเข้ารอบได้เพราะฉะนั้นเรามาดูความยากง่ายก่อนแล้วกันคือ
ครับ อือฮึ ครับ ได้เลยครับ
มาดูที่แจ็คสันวิลจากัวก่อน แจ็คสันวิลจากัวเนี่ย
ครับ
ในสัปดาห์นี้ ยังไงก็แล้วแต่ต้องชนะไว้ก่อนชนะคือจบเลยนะ ชนะในสัปดาห์นี้คือเป็นแชมป์กลุ่มของทาง
ครับ
AFC ใต้เลยเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ทางจากัวเนี่ย ไม่ซับซ้อนมากแต่
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเกิดแพ้ล่ะ ถ้าแพ้เนี่ยก็ต้องลุ้นให้พิตสเบิร์กแพ้
อืม
บวกกับเท็กซันส์หรือว่าโคลเนี่ยจะต้องไม่เสมอ
ครับ ครับ อืม
แบบนั้นเนี่ยจะทำให้จากัวเนี่ยมีโอกาส
อืม
เพราะฉะนั้นดูจากทรงเนี่ยพี่ว่าจากัวมีโอกาสมากที่จะเข้ารอบ
ก็คือ ก็คือ Jaguar Colts นะครับแล้วก็ Texans นะครับ
ครับ
ก็คือถ้าเกิดว่า Jaguar มีผลงานดีกว่า Colts กับ Texans จบเลยไม่ต้องคิดเยอะอันนี้ไม่ยากอันนี้ถือว่ากุมชะตาชีวิตตัวเองสำหรับทางด้านของ
ใช่
Jacksonville Jaguars นะครับก็เจอกับTitans ด้วยนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะไม่ยากเท่าไหร่แบบนี้ก็น่าจะปลอดภัยได้นะครับหรือเปล่า <laughs>
ก็ต้องดูกันอันดับแรกคืออย่างที่บอกชนะไว้ก่อน คือชนะเนี่ยจบเลย
ครับ
แต่ถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาก็ต้องไปนั่งลุ้นให้ทีมอื่นเนี่ยแพ้ด้วย
อืม ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยถามว่าความยากเนี่ยพี่ว่ายังโอเค แต่ทีมที่จะยากที่สุดเนี่ยกลับกลายเป็น
อืม
Pittsburgh Steelers เพราะว่า Pittsburgh Steelers ใช่คือ
อ้าวเหรอครับ
Pittsburgh ตอนนี้มีผลงานชนะ 9 แพ้ 7 ก็จริงนะ แต่ว่า Pittsburgh เนี่ยจะลำบากหน่อยตรงที่ว่าชนะไม่พอนะ
ครับ ครับ
คือต่อให้สัปดาห์เนี้ยที่ Pittsburgh Steelers ต้องเจอกับ Baltimore Ravens เนี่ย ต่อให้ชนะ
อืม
Ravens เนี่ยยังไม่พอนะ ยังไม่เบาใจ
โอ้โฮ
คือ
ครับ
นอกเหนือจากชนะแล้วเนี่ย จะต้องบวกให้ Buffalo Bills แพ้ หรือ
อืม
จากัวแพ้ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นชนะ ยังต้องนั่งลุ้น
พี่สุเมธบอกว่า Pittsburgh ผมฟังดูก็ได้ลุ้นหลายทางอยู่นะแต่พี่สุเมธบอกว่า Pittsburgh Steelers ดูจะเป็นทีมที่ลุ้นยากที่สุดในความเห็นของพี่สุเมธอ้าวแล้วอย่างพวกแบบIndianapolis Colts อะไรพวกเนี้ยหรือว่าเป็น Texans พวกนี้ไม่ปิดประตูไปเลยเหรอครับพี่สุเมธ
ยังนะ เพราะอย่างที่บอกว่าในกลุ่มของทาง AFC ใต้เนี่ย เนื่องจากว่ามันเท่ากันหมดเลย 9-7 เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกทีมมีโอกาสลุ้น
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโค้ลกับจากัวเนี่ยมีโอกาสลุ้นในการเป็นแชมป์กลุ่ม คืออย่างโค้ลเนี่ยถ้าเกิด
ครับ
จะเป็นแชมป์กลุ่มได้เนี่ยต้องชนะแล้วก็บุกให้จากัวแพ้ อันเนี้ยได้เป็นแชมป์กลุ่มเลย แต่ถ้าสมมุติว่าจะเข้ารอบเนี่ยอันดับแรกต้องชนะหรือว่าพิตต์สเบิร์กแพ้
อืม ครับ
อันเนี้ยจะได้เข้ารอบเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นแนวทางเนี่ยมันจะง่ายกว่าของสตีลเลอร์ก็คือว่าเอาชนะไว้ก่อนแล้วก็ลุ้นแค่ทีมเดียว
นะครับ
คือลุ้นที่แค่สตีลเลอร์แพ้ แต่ของสตีลเลอร์เนี่ยต้องลุ้นหนักหน่อย คือต้องลุ้นทั้งบิลแพ้แล้วก็แจากัวแพ้ด้วย
งั้นกลุ่มนี้ถ้าเกิดว่าให้ไปจับตามองดูคู่ไหนดีครับพี่สุเมธครับ
คือแน่นอนเนี่ยต้องดูคู่สตีลเลอร์เจอเลเวนซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดในช่วงเช้าวันอาทิตย์ตอนตี 4:30นะครับแล้วจบปุ๊บโอ้โหคู่สำคัญต่อเลย
เช้าวันอาทิตย์ ครับ ครับผม
ก็คือเท็กซันส์จะเจอกับโคลส์
ครับอืมนะ
สองคู่
สายนี้
มีผล
สายนี้จริงๆอาจจะแบบแค่เช้าวันอาทิตย์แล้วจบเลยก็ได้นะ
คือคนที่ดูเช้าวันอาทิตย์เนี่ย อาจจะรู้ผลของ AFC ว่าทีมไหนเข้ารอบเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยแล้วพอมาช่วง
อืมอืม อืม
คืนวันอาทิตย์ต่อวันจันทร์เนี่ยก็จะได้มาดูสาย NFC ซึ่งก็จะมีการพันตูนอีกหลายคู่เหมือนกัน ที่จะตัดสินว่าใครจะเข้ารอบ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย AFC เนี่ยเช้าวันจันทร์เนี่ยเราจะได้ค่อนข้างจะรู้แล้วแหละว่าทีมไหนจะเข้ารอบบ้าง
นะฮะ อืม นะครับผมอ่ะโอเคเครื่องกำลังติดเลยครับพี่สุเมธดังนั้นขอไปต่อกันที่ทางฝั่งของ
ครับ
NFC กันบ้างทีมที่เข้ารอบแล้วแน่ๆมีเยอะกว่านะครับคุณผู้ชมครับก็แน่นอนครับซันฟานจะเข้า
อืม
seed 1นะครับก็ตามไปด้วย Dallas Cowboys ของพี่สุเมธ Detroit Lions นะครับแล้วก็จะมี
อื ม <chuckles>
Philadelphia Eagles ซึ่งไม่รู้ว่ามีข่าวทีมจะแตกหรือเปล่า Locker Room ระเบิด <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเหมือนกัน และอีกหนึ่งทีมที่แบบแม่งเข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ นั่นก็คือ แชมป์เก่าเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ LA Rams เท่ากับว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดจะดูเนี่ยนะครับมี
อืม
5 ทีมที่จองตั๋วของเขาแล้วแน่ๆ เหลืออีก 2 ใบเท่านั้นพี่สุเมธแต่ดูยังมีลุ้นกันในหลายๆมุมเหมือนกันพี่สุเมธครับ
คือตั๋วใบแรกก็คือต้องหาแชมป์กลุ่มของทาง NFC ใต้ ก็จะมีบัคคาเนียก็จะมีทางเซนส์
ครับ
แล้วก็ฟอลคอนส์ตามทฤษฎียังพอมีลุ้นแต่โอกาสอาจจะยากกว่าเขาเพื่อนกับ
ครับ
wild card อีกหนึ่งที่ในที่ทีมที่ตอนนี้มีลุ้นที่จะต้องสู้กันเพื่อจะแย่งชิงตรงนี้ก็จะมีทั้ง
ครับ
Packers มี Vikings มี New Orleans Saints มี Seattle Seahawks แล้วก็ Tampa Bay Buccaneers เนี่ยอันนี้อาจจะลุ้นน้อยหน่อยเพราะว่าตอนนี้ยึดพื้นที่ในการที่มีโอกาสจะเป็นแชมป์กลุ่มอยู่พี่มองว่าทีมที่มีโอกาสมากที่สุดเนี่ยจะเป็น
อื ม
Buccaneers ที่จะมีโอกาส
ครับ
เข้ารอบแล้วก็เป็นแชมป์กลุ่มเหตุผล
อ๋อ
ก็คือว่า สัปดาห์นี้เจอทีมไม่แข็งมากคือเจอแค่
ครับ
Panthers แม้ว่าจะเป็นการออกไปเยือนก็ตามแต่
ครับ
ข้อ ที่จะทำให้ทาง Buccaneers จะเข้ารอบก็คือ ชนะเข้ารอบแชมป์กลุ่มเลย
จบเลย ครับ
หรือ เซนแพ้เท่านั้น
ครับ
คือมีอยู่2ทางคือถ้าชนะเนี่ยคือจบเลยเป็นแชมป์กลุ่ม
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดพลิกล็อกไปแพ้แต่ถ้าเซนแพ้ก็เข้าอยู่ดีชนะแชมป์กลุ่ม
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบัคคาเนียเนี่ยถือว่าสดใสสุดละ
หรือ ถ้าพี่สุเมธมองว่า Tampa Bay Buccaneers จะเข้าเท่ากับว่าเหลือตั๋วใบสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมลองนึกภาพดูหน้าพี่สุเมธชัดๆนี่แล้วคุณผู้ชมคิดว่าพี่สุเมธจะเลือกทีมไหนเป็นทีมสุดท้ายครับ
อืม ครับ อ่าฮะ
อ่ะพระอาจารย์เลือกเลยฮะ
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ก่อน2ทีมที่มีโอกาสที่จะลุ้นตั๋วไปสุดท้ายในความเห็นของพี่นะ ทีมแรกก็คือ
ครับ
Green Bay Packers
อืม อืม
นะครับอีกทีมหนึ่งคือ Seattle Seahawks
ครับ
ที่จะมีโอกาสแย่งตั๋วใบสุดท้ายกันถามว่าโอกาสเนี่ยใครเหนือกว่าโอกาสก็คือ
อือฮึ ครับ
Packers เหนือกว่า
Seahawks ไหมอะ ฮะ
คือพี่ว่า Packers เหนือกว่าเพราะอะไร
อ๋อเหรอโอเค
ชนะทั้งคู่อ่ะ Packers เข้านะ
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
Packers เนี่ยสัปดาห์นี้เจอ Bears เล่นในบ้าน
ครับ อืม
ในขณะที่ Seahawks ต้องไปเยือน Cardinals ซึ่ง Cardinals เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่แบบตอนนี้มันน่าอิจฉาเต็มตัวสัปดาห์ที่แล้วเล่นงานใส่
อืม
Eagles มาแบบชนิดที่ Eagles นี่หงายเก๋งอ่ะจากที่จะยึด
ครับ
seed 2อยู่แล้วอ่ะพอแพ้เกมนี้ปุ๊บเนี่ยโอกาสเนี่ยอาจจะกลายเป็น
ใช่
seed 5แล้วเพราะว่าถ้าคาวบอยชนะ คาวบอยเป็น seed 2เลย
ข้อแม้ในการเข้ารอบของ Green Bay Packers คืออะไร 1 ชนะ ชนะ ชนะนี่น่าจะจบแล้วนะครับเนี่ยชนะแล้วก็ไป
ครับ อืม
เนี่ยนะครับต่อให้ไม่ชนะก็แช่งให้ Seattle แพ้ได้นะครับ
อืม
แช่งให้ New Orleans แพ้ได้ก็ยังมีโอกาสอยู่ดังนั้นนี่คือสิ่งที่พี่สุเมธมองว่า
ครับ
มีโอกาสมากกว่าขณะที่ Seattle Seahawks นะครับต้องเริ่มจากว่าตัวเองชนะก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ลุ้นให้ Green Bay แพ้ซะ
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าแพ้ขึ้นมาก็ต้องลุ้นให้ทางด้านทั้ง
อืม
Green Bay ทั้ง Tampa Bay แพ้มันให้หมด
อืม
โอ้โหแล้วถ้าเกิดแพ้อีกโอ้โหก็ต้องแบบไม่งั้นก็ต้องไปลุ้นอีกให้ไอ้
<chuckles>
New Orleans แพ้ด้วย
คือมันหลายขยักอะ
<laughs> ยากจังวะ
<laughs> คือมันหลายขยักไงเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้าเกิด Packers ชนะเนี่ย Seahawks นี่จบเลยนะ
พี่สุเมธพูดแบบนี้พี่สุเมธไม่มองเซนส์เหรอครับจริงๆเซนส์ก็ดูจะมีตั๋วพิเศษอยู่นะพี่สุเมธนะ
คืออย่างนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยตะกี้ที่พี่พูดถึงว่า Buccaneers มีโอกาสมากกว่าเนี่ยเพราะดูแนวโน้มเนี่ยโอกาสที่
อืม
Bucs จะชนะเนี่ยมันเยอะเพราะเจออย่างทีมแค่ Panthers ซึ่งเป็นทีมที่ตอนนี้กำลังเหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะ
ครับ อืม เป๋อะ
สมาธิมันไม่อยู่กับฤดูกาลนี้แล้วมันต้องมองฤดูกาลหน้าแล้วก็
ครับ
เป็นทีมบ๊วยอ่ะชนะ2แพ้ 14เพราะฉะนั้นโอกาสที่พี่มองว่า
อืม ครับ อืม
Bucs จะชนะมันเลยสูงแต่ถามว่าถ้าเกิด Bucs หัวทิ่มอ่ะ ถ้าเกิด Bucs หัวทิ่มไปแพ้เกิดแพ้พลิกล็อกโหฬารกับ
อืม
Panthers เนี่ยแล้ว Saints เกิดชนะ Saints ยังมีโอกาสพลิกกลับขึ้นมาได้เหมือนกันนะ
ก็เข้าเลย ใช่
อืม
นะครับเพราะว่าก่อนลงสนามอย่าลืมนะครับว่า Tampa Bay 8-8 ขณะที่ทางด้านของ Saints เองก็ 8-8 เหมือนกัน 8-8 ไม่ได้โฆษณาอะไรนะครับเขาไม่ได้จ่ายตังค์เราติดต่อมาแล้วแต่ก็ไม่รับนะครับดังนั้นแต่ว่าสถิติมันว่างั้นจริงๆครับ
<chuckles> อ้าว
8-8 นะฮะ
อืม
ก็ถ้าเกิด
ครับ
Tampa Bay แพ้จะเป็น 8-9 และถ้า Saints ชนะจะเป็น 9-8 ก็จะได้สิทธิ์เป็นแชมป์ของกลุ่มใต้ในสายนี้ นะครับผมเอาล่ะและนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับของ2สายที่เรานำมาเสนอกันใน
อืม
EP นี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายคงจะต้องฟันธงกันหน่อยล่ะพี่สุเมธขออนุญาตให้น้ำหนักกับ
ครับ
Steelers เจอกับ Ravens ครับโดยเป้าหมาย Steelers จะเข้ารอบได้ต้องปราบ Ravens
ชนะไม่พอนะยังต้องลุ้นให้ Bills หรือว่า Jaguars เนี่ยแพ้ด้วยถึงจะมีโอกาสเข้ารอบ
ครับ อืม
โอกาสถามว่ายากไหมก็ยากอยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้ Ravens เนี่ยได้ seed หนึ่งไปเรียบร้อยละ
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นการได้ seed หนึ่งเนี่ย เป็นครั้งแรกตั้งแต่ฤดูกาลปี 2019 แล้วก็เป็นครั้งที่ 2 ในบริษัทของทีมที่ได้ seed หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรที่จะต้องไป ลุ้นอะไรมากมายแล้วเนี่ย
อืม ไม่ต้องเสี่ยง
โอกาสที่เอาตัวสำรองลงเนี่ยถือว่าเยอะมันจะมีอยู่แค่อย่างเดียวอะที่ทำให้ Ravens ต้องพยายามเอาชนะในเกมนี้ก็คืออย่างแรก มันเป็นการเจอทีมร่วมกลุ่ม แล้วที่สำคัญก็คือว่า คู่นี้เจอกันมาเมื่อสัปดาห์ที่5เนี่ย ปรากฏว่า Steelers ชนะ 17-10 มาแล้วเนี่ยคือ Ravens คงจะไม่อยากที่จะแพ้2เกมให้กับทาง Steelers ในฤดูกาลนี้ เพราะฉะนั้น
ครับ
อาจจะเอาตัวจริงลงบ้าง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นข้อดีนะเพราะมันมีบทเรียนของ Ravens มาแล้วก็คือว่าในปี 2019 เนี่ยตอนนั้นใน Ravens เนี่ย
พักนานพักนาน
มีผลงานชนะ 14-2 เป็น seed 1ปรากฏว่า พักตัวผู้เล่นในเกมสุดท้าย แล้วยังได้ bye week อีกเท่ากับว่าผู้เล่นเนี่ยพักไปเกือบ3อาทิตย์อ่ะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าพอมันเล่นในเกม Divisional Playoff โอ้โห
เครื่องดับไป เลย
เจอเกม one and done คือเจอเกมแรกในรอบ 2 ในรอบ Divisional Playoff ปรากฏว่าไปแพ้ไททัน 12-28 ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นบทเรียนนะที่ทาง Ravens เองต้องพยายามคิดอยู่เหมือนกันว่า ถ้าพักตัวผู้เล่นเยอะเกินไปอาจจะเป็นผลเสีย
ครับ ดังนั้นตรงนี้มันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับแต่พี่สุเมธก็มองว่า คือด้วยแรงจูงใจที่เยอะกว่าของพิตต์สเบิร์กก็น่า
อืม
จะทำได้ดีกว่าไหมหรือว่าพี่สุเมธว่ายังไงโอ้แต่ Ravens 5นัดหลังสุดมันถล่มชาวบ้านเข้ามาเละเทะหมดเลยอะ
ใช่
Miami Dolphins ยังกระจายเลยอะ
อืม คืออย่าลืมว่า Steelers เองเนี่ยตอนต้นฤดูกาลเราจะเห็นว่ามันจะมีปัญหาทีมลงทีมบุกเนี่ยทีมรับอาจจะโอเคอะยังพอดีอยู่แต่ว่า แบกตลอดมันก็ไม่ไหว เพียงมันมีแต่เพียงมันมีสัญญาณค่อนข้างดีเล็กๆสำหรับ
ครับ
Steelers ก็คือว่า Steelers เองเนี่ยในช่วง2เกมหลังเนี่ยทีมบุกที่ป้อแป้เนี่ยดูดีขึ้นนะจากการที่เปลี่ยนเอาเจ้าเมสันลูดอฟลงมาเนี่ยมันทำให้
อืม
มิติในการบุกเนี่ยเหมือนกับดูดีขึ้นอย่างน่าประหลาด ทีมสามารถทำแต้มระดับ30แต้มได้ทั้ง2เกมหลังที่ทีมชนะ อันนี้ไม่เป็นข้อแปลกใจเลยว่าทำไมเนี่ยไมค์ทอมลินสุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าตัวเคนนี่พิกเก็ตซึ่งเป็น
ครับ
quarterback ตัวจริงจะหายเจ็บแต่เกมสุดท้ายก็ยังเอาเมสันลูดอฟเป็นตัวจริงเพราะว่า
อืม ครับ
โมเมนตัมมันกำลังไปได้สวยอะอยู่ๆจะไปเปลี่ยนทำไมอะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสของ
อ้อ
Steelers ยังถือว่ามีนะแล้วมันมีอีกจุดหนึ่งถ้าดูจากสถิติย้อนหลังนะจะเห็นว่า
ครับ
Steelers เองเนี่ยสามารถชนะเลเว่นเนี่ย6จาก7นัดหลังที่เจอกันด้วย
เฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจเรื่องนี้น่าสนใจ
อืม ครับ
แต่ถ้าผมเป็น Ravens ใช่ไหม ถ้าผมเป็น
อืม
Ravens มันคงเป็นของขวัญที่ดีถ้าเกิดผมจะตบ Steelers <laughs> ใช่ไหมถ้าเกิดว่า
อะฮะ อืม
มันคงเป็นของขวัญที่ดีให้แฟนๆถ้าเกิดว่าผมจะตบทีมอริร้ายร่วมกลุ่มทิ้งไป
อืม
อืมเอาไงดีอะพี่สุเมธคู่เนี้ย
คือถ้าดูจากความ เขาเรียกเป็น must win จริงๆเนี่ยต้องถือว่า Steelers เพราะว่า Steelers เนี่ยคือต้องเอาชนะไว้ก่อนแล้วที่เหลือเนี่ยไปตามโชคชะตาแล้วว่า
อืม
ถึงแม้ตัวเองชนะถ้าเกิดสมมติทีมอื่นที่ กำลังลุ้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นบิลหรือแจากัวเกิดชนะขึ้นมาโอกาสที่จะเข้ารอบก็หายไป แต่
ครับ
ยังไงต้องชนะไว้ก่อนพี่เชื่อว่าเกมเนี้ย Steelers กัดฟันต้องชนะ
อะโอเค
อืม
นะครับเชื่อพี่สุเมธแล้วกันนะครับต่อยอดกันนะครับถ้าเกิดว่าผลคู่แรกออกมาเป็นทางด้านของ Steelers ชนะคู่ต่อมาเป็นไงครับพี่สุเมธครับ Texans กับ Colts เนี่ย
คือคู่ต่อมา ครับก็คือต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ย ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโอกาสในการที่จะลุ้นในการเข้ารอบแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า
อืม
ทาง Steelers แพ้เนี่ย แล้วตัวเองคือโค้ชชนะเนี่ย ก็คือจบเลย
อืม
โอกาสที่จะชนะก็ถือว่าสูงด้วยนะโค้ชเพราะอะไรเพราะเกมนี้เล่นในบ้านนะครับ
ครับ อืม
คือฤดูกาลนี้โค้ชเองเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ quarterback rookie อย่างแอนโทนีริชาร์ดสันที่เจ็บหัวไหล่พักยาวทั้งฤดูกาลแต่ คาร์เนอร์มินชูซึ่งเป็น quarterback สำรองแล้วขึ้นมาก็ถือว่าประคองทีมได้ดีเลยนะ เพราะเขาเป็นตัวจริง 12 เกมเนี่ยทีมชนะ 7 แพ้ 5 ปีนี้เกมรุกก็ถือได้ว่ายังพอดีอยู่นะสำหรับโค้ชแต่ปัญหาคือเกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ อือฮึ
ส่วนทีมอย่าง Texans เองปีนี้ถือว่าทีมประสบความสำเร็จในแง่ที่ว่า
อือฮึ
ปีที่แล้วทีมตกรอบผลงานชนะ 3 แพ้ 13 แล้วก็เสมอ 1 แต่การที่ได้ 2 ตัวหลักเข้ามาในทีมก็คือได้หัวหน้าโค้ชอย่างดิมิโก้ไรอันส์เข้ามาคุมทีมแล้วก็ draft เอา rookie อนาคตไกลอย่าง CJ Stroud เข้ามาก็เลยทำให้ทีมตอนนี้ยังมีลุ้นอยู่จุดเด่นของ
ครับ
Texans ก็คือมีเกมขว้างอันดับ 7 ของลีกเลยนะก็คือขว้างเฉลี่ยต่อเกมเนี่ย 245.4 หลาต่อเกมแล้วก็จุดเด่นในเกมรับก็คือหยุดวิ่งได้ดีแล้วก็เป็นทีมที่เสียแต้ม
ครับ
ค่อนข้างน้อยด้วยก็คือแค่ประมาณ 20.9 แต้มต่อเกม
อืม ครับ อืมนะครับผมจะเป็นไปตามที่คาดหมายกันไหมเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับส่วนในพีต่อไปนะครับเราจะให้ความสำคัญกับเกมในคืนวันอาทิตย์ต่อเช้าวันจันทร์นะครับแล้วก็บทสรุปที่จะเกิดขึ้นว่าทีมไหนกันบ้างจะเข้าสู่รอบเพลย์ออฟอย่าลืมติดตามนะครับแต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ